เราจะมาดู ห้า นิสัยที่สาวๆ โรงเรียนสาธิตรามคำแหงอยากให้หนุ่มๆมีกันนะครับ ไปดู
อะไรกันเนี่ย
สวัสดีครับน้องๆชื่ออะไร
ชื่อไบเบิลค่ะ
ชื่อน้ำฟ้าค่ะ
ข้อแรก
ไม่เจ้าชู้
อยากเป็นคนรัก
ไม่ติดเพื่อนเกินแต่ว่าติดได้
ข้อที่สอง
มีเวลาให้เรา
ไม่ค่อยติดเกม
ถ้าเขาติดแล้วเราเล่นเป็นเพื่อนได้ไหม
ถ้าชวนเล่นเล่นได้ เดี๋ยวเล่นเป็นเพื่อนเลย
ข้อที่สาม
อาจจะเป็นแบบโรแมนติกค่ะ มีมุมแบบโรแมนติกบ้างกวนๆบ้างอะไรอย่างงี้
แบบดีดกีตาร์จีบนี่ได้ไหม
โอ้ยชอบเลย
คนเราจะแอบรักใครสักคน
ชอบหนุ่มเล่นกีตาร์หรือหนุ่มเล่นกีฬามากกว่า
ชอบหนุ่มเล่นดนตรีค่ะ
แล้วเราล่ะ
ชอบคน take care
ฉันชอบเพลอบอกรักคุณทุกครั้ง
ข้อต่อไปข้อที่สี่ครับ
ไม่ติดเกมเกินเหมือนนี่เลย
เขาไม่เจ้าชู้
โอเค ข้อสุดท้าย
ข้อสุดท้าย
หล่อหล่อหล่อ
เออ
นี่
ไม่ต้องหล่อมาก แต่ว่านิสัยดีก็โอเคแล้วค่ะ
หล่อนี่ต้องเป็นหนุ่มตี๋หนุ่มคมเข้ม
ตี
หนุ่มตี๋ด้วย โอเค สุดท้ายฝากวาร์ปครับ
N Q T X R Z ค่ะ
N X M F underscore สี่ H ค่ะ
ฝากกดติดตามช่องวัยรุ่นมีของด้วยนะคะ